ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ดเรื่อง เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อการตัดสิทธิ์ยกเลิกสิทธิ์บัตรทอง จากข้อความแจ้งอัปเดตข้อมูล เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวลือในสื่อออนไลน์ กรณีมีการเผยแพร่หลอกลวงประชาชน โดยส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ข้อความว่าแจ้งอัปเดตข้อมูลบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทองให้เป็นข้อมูลปัจจุบัน มิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ทันที ซึ่งจากการตรวจสอบไปยังสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จสปสช.ไม่มีนโยบายโทรหรือส่ง เอส เอ็ม เอส สอบถามข้อมูลส่วนบุคคลแต่อย่างใด เอส เอ็ม เอส เหล่านี้ไม่ได้ส่งจากสปสช.แต่เป็นการแอบอ้างชื่อเพื่อหลอกให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลแก่กลุ่มมิจฉาชีพ โปรดอย่าหลงเชื่อคลิกลิงก์ที่แนบมาด้วย เพราะมีความเสี่ยงที่อาจจะถูกแฮ็กข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลทางการเงิน หรืออาจถูกหลอกล่อด้วยวิธีการต่างๆ สิทธิบัตรทองนั้นเป็นสิทธิการรักษาพื้นฐานสำหรับคนไทยทุกคน ไม่มีการตัดสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวอย่าคลิกลิงก์ที่แนบมากับข้อความ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโทร หนึ่งสามสามศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด